อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เทนฮากกับแนวทางที่เดินคล้ายยุคป๋าเฟอร์กี้ คุมห้องแต่งตัวอยู่หมัด หนึ่งในจุดเด่นของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคือเรื่องของจิตวิทยาและการคุมนักเตะภายในทีม ไม่ว่าจะมีสตาร์ชื่อดังขนาดไหน ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน ที่สำคัญไม่มีใครสามารถพยองตัวใหญ่ไปกว่าสโมสรได้ เรื่องนี้ป๋าเฟอร์กี้ทำมาให้เห็นแล้วหลายครั้ง เขาไม่ยึดติดว่านักเตะคนนั้นคือผู้นำของทีม คือคนสำคัญที่ทีมไม่อาจขาดได้ในสนาม แต่ถ้าเมื่อไรออกนอกลู่นอกทาง ก็พร้อมตัดหางปล่อยวัดออกจากสโมสรทันที ประเด็นบาดหมางที่ทำให้แคลงใจกันจนถึงทุกวันนี้ คือตัวเขากับรอยคีน หนึ่งในกัปตันดีที่สุดของแมนยู เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากการที่มิดฟิลด์รายนี้ ได้ไปสัมภาษณ์ผ่านช่องทีวีของสโมสร วิพากษ์วิจารณ์เพื่อนร่วมทีม ซึ่งเมื่อเรื่องเข้าหูเฟอร์กี้ นายใหญ่เลือดสกอตก็จะเรียกทุกคนมาดูเทปดังกล่าว ก่อนสั่งปรับเป็นจำนวนเงิน 5,000 ปอนด์ ทว่านักเตะกลับฉุนเฉียว เพราะมองว่าตัวเองไม่ผิด และที่พูดออกไปเพราะอยากกระตุ้นทีมเท่านั้น แต่ว่าท้ายที่สุด ทีมจะจัดการปล่อยรอยคีนออกจากทีม ทั้งที่เขาคือหัวใจในแดนกลาง เป็นผู้นำในสนาม แต่ก็อย่างที่บอก เซอร์เล็กไม่สนว่าลูกทีมคนนั้นจะมีอิทธิพลต่อทีมมากแค่ไหน ผิดก็คือผิด และเมื่อคิดว่าตัวเองใหญ่กว่าสโมสรเมื่อไหร่ก็ต้องเก็บกระเป๋าออกไปทันที นอกจากรอยคีนแล้วกรณีศึกษายังมีอีกหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเดวิดเบคแฮมที่แหกกฎหรือรุดฟานนิสเตลอย เคสนี้อาจหนักหน่อยตรงที่ขาดความเคารพและท้าทายอำนาจของผู้เป็นนาย แต่ทว่าท้ายที่สุดก็ลงเอยเหมือนกัน คือต้องย้ายออกจากทีมสถานเดียว ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่ต่างก็สารภาพตามตรงว่ารู้สึกผิดพลาดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันกับเอริกเทนฮาก ที่เริ่มจากการปรับความเข้าใจ อธิบายในสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขทีม ภายหลังในช่วงปีที่ผ่านมามีข่าวด้านลบออกมาจากแคมป์แมนยู เทนฮากตั้งกฎเหล็กไว้หลายอย่าง ข้อดีคือนักเตะยอมรับและทำตามทุกข้อเสนอ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะทีม และส่วนสำคัญเพื่อตัวของตัวเองในการประสบความสำเร็จ และกลายเป็นนักเตะคุณภาพ ที่ไม่ใช่เพียงโชว์ผลงานในสนาม แต่มันต้องครบเครื่องทุกอย่าง เช่นกันกับกรณีของคริสเตียโนโรนัลโดในการออกมาสัมภาษณ์โจมตีสโมสร รวมถึงไปลั่นวาจาว่าไม่เคารพในตัวของโค้ชคนนี้ ซึ่งสิ่งที่เทนฮากทำอยู่คือ ไม่ออกมาตอบโต้ และให้กระบวนการทุกอย่างจัดการด้วยตัวของมันเอง เพื่อเป็นการเชือดนิ่มๆ ให้คนในทีมเห็นว่าซูเปอร์สตาร์หาใช่ว่าจะทำทุกเรื่องได้ตามอำเภอใจ แนวทางของฟุตบอล สมัยที่เซอร์อเล็กยังกุมบังเหียนแมนยูไนเต็ดต้องยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลมีความสุขเหลือเกินกับแนวทางของทีมฟุตบอลเกมรุกที่ดุดันการโจมตีที่หวังผลได้ก่อนนำมาซึ่งความสำเร็จมากมายที่หลั่งไหล ซึ่งหลังจากเจ้าตัวก้าวลงออกจากเก้าอี้ไม่รู้ว่าลืมทิ้งคู่มือหรือ DNA ความเป็นปีศาจแดงไว้หรือไม่เพราะกุนซือคนไหนที่เข้ามาทำทีมกลับมาทำให้ฟุตบอลเป็นสไตล์ตรงข้ามอย่างชัดเจน เดวิดมอยทรงบอลที่ไม่รู้จะออกแนวไหนถ้านิยามสั้นๆคงเป็นคำว่าน่าเบื่อ สำหรับแฟนบอลหลุยส์ฟานเการายนี้ขัดแย้งอย่างชัดเจนปรัชญาฟุตบอลที่เน้นผลไม่ได้เน้นเกมรุกสนุกสนานมันชวนหน้าง่วงนอนมากกว่าตื่นตาตื่นใจ ส่วนในยุคของโชเซ่มูรินโญ่มีถ้วยแชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลแรก แต่ว่าสไตล์บอลในสนามกลับสวนทางยิ่งช่วงปลายๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ดความดื้อด้านหรือรอยทางของเขามันถูกแฟนบอลวิจารณ์พอสมควรโดยเฉพาะเกมที่เจอกับทีมต่ำชั้นกว่าก็เล่นเน้นผลเกินไปทั้งที่ควรทำได้ดีกว่านี้ หรือโอเลกุน่าโซชาที่น่าตื่นตาในช่วงแรกมีช่วงที่ดูดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาทว่าภาพรวมที่ออกมามันไม่สามารถหาคำนิยามได้ว่า ฟุตบอลคือสไตล์ไหนปิดท้ายที่ราฟ รังนิกละไว้ในฐานที่เข้าใจในช่วงเวลาสั้นๆไม่มีอะไรให้น่าจดจำกระทั่งการเข้ามาของเอริกเทนฮากเรารู้อยู่แล้วว่าสไตล์ของเขาที่เคยทำอาแจ็คมันมาในรูปแบบไหนวิ่ง pressing ตั้งแต่แดนบนเปิดเกมรุกใส่การโจมตีอย่างดุดันแต่แน่นอนมันย่อมต้องใช้เวลาในการปรับจูนนักเตะให้เข้ากับระบบใหม่ๆภายหลังอยู่กับระบบเดิมๆมานาน จนกระทั่งเมื่อทุกอย่างมันเข้าที่ก็อย่างภาพที่ปรากฏความดุดันของนักเตะความกระหายที่ใส่ไปในตัวนักเตะ passion ที่มากเหลือมันนำมาซึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมและมี trophy แชมป์เป็นเครื่องการันตี อีกอย่างคือการปลุกโอลด์แทรฟฟอร์ดให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังถูกล้อเลียนว่าเป็นรีสอร์ทแอนด์สปาที่ทีมเยือนสามารถบุกมายื้อแต้มหรือเก็บชัยชนะได้แบบสบายๆซึ่งกับประเด็นนี้ต้องยอมรับเลยว่าเทนฮากทำให้แฟนบอลแมนยูนึกถึงความดุดันสมัยเฟอร์กี้ไม่ใช่น้อยนักเตะเลือดนักสู้พุ่งพล่านเสี่ยงเป็นเสี่ยงแลกเป็นแลกและไม่ยอมแพ้ถ้านกหวีดยังไม่ถูกเป่าจบเกม ตายยาก ย้อนกลับไปในยุคที่แมนยูครองความยิ่งใหญ่หนึ่งในคุณสมบัติที่พวกเขามีติดตัวคืออาการตายยากถ้าเปรียบเป็นหนังสักเรื่องคงใช้ชื่อภาษาไทยเข้าใจง่ายๆว่าคนอึดตายยาก หลายเกมที่ทีมของเฟอร์กี้กำลังจะม้วยมรณา ความพ่ายแพ้ผายมือต้อนรับแต่สิ่งที่นักเตะแสดงออกมาคือไม่ยอมแพ้เดินหน้าคว้าแต้มกลับมาหลายครั้งจาก0เป็น1แต้มบางครั้งจาก1แปลเปลี่ยนเป็น3ซึ่งตรงนี้มันสำคัญและเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้ทีมเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จ ส่วนหนึ่งคือการติดตั้งระบบนักสู้ในตัวของลูกทีมเฟอร์กี้คือให้ทุกคนสู้จนถึงหยดสุดท้ายเกมไม่จบพวกมึงขอแค่อย่ายอมแพ้จนกลายเป็นสันดานของนักเตะในชุดนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้ไหมแต่ขอแค่ให้ได้สู้มองผิวเผินเพียงแค่นี้ก็ได้ใจแฟนบอลไปแล้วแบบเต็มๆเช่นเดียวกับแมนยูในยุคของเอริกเทนฮากที่ DNA ของความเป็นนักสู้เริ่มแสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัดเราแทบไม่เห็นภาพแล้วว่าเมื่อโดนนำนักเตะออกอาการหรือใจฝ่อแต่ภาษากายยังคงพร้อมเดินหน้าเพื่อไล่ล่าประตูต่อไป ยกตัวอย่างเกมบุกชนะวูฟแฮมตันที่รูปเกมตื้อๆตันๆแต่ท้ายที่สุดก็ควานหาประตูชัยจนเจอ แมตช์ที่ตามตีเสมอลีดยูไนเต็ด 2-2 ทั้งที่โดนนำไปก่อน 2 เม็ดหรือนัดเจอบาร์เซโลนาก็หาวิถีทางในการกลับมาเก็บชัยชนะได้สำเร็จ ไม่เว้นแต่นัดล่าสุดที่โดนเวสต์แฮมบุกมานำก่อนทว่าก็มาได้ช่วง 15 นาทีสุดท้ายพลิกแซงเข้าป้าย แน่นอนมันคือบรรยากาศดีๆที่แฟนบอลแมนยูห่างหายและไม่ได้สัมผัสมานานแสนนาน และถ้าถามว่าเทนฮากจะเดินรอยตามเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้ไหมมันก็ไม่สามารถตอบได้ฟุตบอลเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเพียงแต่ในช่วงที่ผ่านมาทุกเหตุการณ์มันบ่งบอกว่าแมนยูควรจะได้เป็นทีมที่กลับมาคืนชีพอีกครั้ง ต่อจากนี้เป็นเรื่องของเวลาที่จะพิสูจน์ทุกข้อสงสัยเอง ซัตตันขยี้ซ้ำแนะแมนยูริบปอกแขนบูโน่คริสซัตตันอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและแบล็กเบิร์นโรเวอร์กระทืบซ้ำ ว่าบูโน่แฟร์นันด์มีหนึ่งในเกมที่เลวร้ายที่สุดที่เคยเห็นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมเสียท่าลิเวอร์พูลจนสมควรโดนริบปอกแขนกัปตันทีมด้วยซ้ำคริสซัตตันเขียนลงคอลัมน์ส่วนตัวในเดลิเมลสื่อเมืองผู้ดี ปฏิกิริยาที่ได้เห็นจากบูโน่แฟร์นันด์ไม่เหมาะสมกับการได้รับเลือกเป็นกัปตันทีมเลยหลังผู้นำทีมตัวจริงอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นเพียงตัวสำรองอดทนในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากกูซือชาวดัตช์ในซีซั่นนี้ ทั้งจังหวะใช้มือผลักไลแมนเบาๆจากด้านหลังที่ไม่ยอมสะบัดธงให้ฟาวล์ ดิดดิ้นตอนโดนมืออิบราฮิมาโกนาเต้เหวี่ยงเข้าหน้าอกจังหวะไล่ตามแย่งบอลจากแนวรับเลือดน้ำหอม เรียกจุดโทษจากอลิซงเบเกอร์ยื่นขาตายจังหวะสเตฟานไบเซติดแย่งบอลได้รวมถึงหงุดหงิดที่เอริกเทนฮากไม่ยอมปล่อยตัวเขาออกทั้งที่สกอร์โดนทิ้งแบบสุดกู่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือหนึ่งในผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดที่เคยเห็นจากผู้เล่นพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะกัปตันทีมมันโคตรห่วยแตกไม่มีความเป็นมืออาชีพมันเหมือนเด็กงองแงมากกว่าแถมยังมีจังหวะผลักใส่ผู้ช่วยผู้ตัดสินซึ่งโดนแบนได้เลยเพราะปาโลดิคานิโอเคยลงห้ามเล่น 11 นัดในปี 1998 ผมคงไม่เห็นด้วยถ้าแฟร์นันด์โดนลงโทษแบบเดียวกัน นี่เป็นเรื่องน่าละอายน่าขายหน้าไม่ว่าจะคำไหนที่คุณสามารถคิดขึ้นมาได้ มันแย่พอแล้วที่คุณถูกอัดที่ลิเวอร์พูลแต่แล้วคุณได้เห็นที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมกำลังตำหนิเทนฮากที่ไม่เปลี่ยนตัวเขาออกเขาเป็นผู้นำที่ทุกคนควรปฏิบัติตามหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรกับแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันสโมสร คุณจะไม่มีทางเห็นเขามีพฤติกรรมแบบนี้ในสนาม เทนฮากจัดการปัญหาคริสเตียโนโรนัลโด ตอนนี้เขาต้องรับมือกับบรูโน่ แฟร์นันด์ เริ่มจากการตัดสินใจว่าเขาควรสวมปลอกแขนกัปตันทีมในศึกยูโรปาลีกที่จะพบกับเรอัลเบติสวันพฤหัสนี้หรือไม่ ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ลิเวอร์พูลทำได้อย่างยอดเยี่ยม และแมนยูก็ทำฟาวล์ไม่มีใครแสดงผลงานอันน่าผิดหวังของพวกเขามากไปกว่าบรูโน่ แฟร์นันด์